เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย ได้ดำเนินการ ส่งมอบอาคารบ้านน้ำดื่ม ระบบ RO อัตราการผลิต 250 ลิตรต่อชั่วโมง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ให้กับหน่วยงานและชุมชนในพื้นที่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสกาด โรงเรียนบ้านสกาด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดทุ่งนาศรีธาราม และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทรายขาว ทั้งนี้หน่วยยังได้มอบขนม อุปกรณ์กีฬา เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานของพี่น้องประชาชน และบุคลากรในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดน โครงการนี้เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกองทัพไทย ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสุขอนามัย ส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในชุมชนชนบท ได้เข้าถึงน้ำดื่มสะอาดอย่างเพียงพอและปลอดภัย ทหารพัฒนา สร้างสุข สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ครับทางโรงเรียนบ้านสกาดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับนพค54นะครับที่มามอบ น้ำดื่มให้กับลูกๆนักเรียนเรานะครับ ซึ่งน้ำดื่มนี้นะครับมีชุมชนนะครับได้มาใช้บริการด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสกาดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางทีมนพคนะครับ ที่ได้มาบริจาคนะครับ ชุดบริการน้ำดื่มระบบ RO ให้กับหน่วยงานของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณหน่วยนพคเคลื่อนที่ 54 นะคะ ที่มอบเครื่องกรองน้ำดีๆ ที่มีคุณภาพให้กับน้องๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดทุ่งนาศรีธาราม ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ที่มามอบน้ำดื่มให้กับเด็กศูนย์พัฒนาวัดทรายขาว ตำบลสกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ ที่มีน้ำให้เด็กๆได้ดื่มกันค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ